ดันซอยมานะ จะขึ้นไหม โอ้โห เฮ้ย โอ้คันนี้ยังบอกไปอยู่ ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมเดี๋ยววันนี้มีภารกิจนะครับ จัดส่ง แรงไหม เจ โอ ไป ดันซอยมานะ เอาให้พัง <laughs> ไป เสียงอีสานโอ้ ควันไม่มีเลยครับ เจ โอ จะย้ายครับเดี๋ยวจะไปดึงรถคันนั้นนะครับออกมาครับนะฮะรถน้ำนะครับจะไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับเอาลงมาทำไม ลงมาทำไม กำลังมันเลย ฮะ มันมีน้ำมีหนองมาละสตาร์ท เนี่ยมันดึงรถคันนั้นมันจมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่อำเภอหนองพอกครับว่ามือพรุ่งนี้ครับคันนั้นนะ เดี๋ยวมาเคลียร์เอารถออกไปนะครับ มันเป็นยังมันดึงบ่ขึ้นเลยบ่
เดียวดึงสองครับ
ฮะ
เดินหน้าเข้าไปอีก
เอาคือบอกโฟกลิฟต์ต่ำซอยมานะ เอามาต่ำกันนะนาย เรื่องมันสิค้า หนักกว่าอีกเก่าอีก <coughs> ให้มันค้าเด้อหัวหน้าเด้อรถไถยางหัวอยู่เด้อ ถอยหลังถอยหลัง เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปเขาถอยหลังก่อนพี่ เนี่ยเขาจะถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน บอกไปเลยป่ะ ไปไป เดินหน้าเดินหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปจะไป ไปไปเสียบเลยอย่าให้พวกลิฟต์คาได้เจ้า ไป ดันไปแม่จ้อยมันฟรีบ่เพราะว่ารถเจ้ามันบ่ได้ติ่งเลยเลยเนี่ย
โอ้ผมไม่คนติดตามกูจะไปว่า
โอ้ยอยู่เท่าไหร่
โอ้ครับ
แล่นบนทันฮอดรถคันข้างหน้ายู่รถ
โอ้กูตามกันก็จะไป
มาเดี๋ยวมาดึงรถคันนี้ครับทีนี้ นี่ฮะล้อหน้าจมครับ จมถึงคานแล้วนะครับ ไม่จมได้ไงครับเลยครับน้ำ จมถึงคานเลยครับเนี่ยฮะคานเริ่ม ถึงพื้นแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเรา มาดึงอีกทีนึงครับเดี๋ยวใช้รถสองคันเลย นะฮะเดี๋ยวเราใช้รถสองคันเลย มายัง เดี๋ยว FC ตัวใหม่ครับมาดึงครับ โอ้โหตั้งลำสักไกลเลยครับ เนี่ยเอา FC มาดึงครับ คอยชม ภาพกีฬามันๆนะฮะฮะ เนี่ยจมปลิบเลย รถไถก็ ยางรั่ว นะฮะ ยางรั่วยางรั่ว มาเดี๋ยว FC คันใหม่ครับจะแรงไหม อืมคันนู้น นี่ฮะ มา มาสองคันแล้วครับ FC ตัวใหม่ครับ เนี่ย ไม่ดึงมือก่อน เนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งลูกค้าครับพรุ่งนี้ครับเนี่ยยางแปดเส้นนะครับเฟืองท้ายสองเส้นนะครับ แล้วก็ตู้น้ำตู้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับผม จะไปส่งให้ลูกค้าที่หนองพอกครับ เดี๋ยวมาชมช็อต เด็ดๆครับ
ยังว่าอัน สองอาชีพวะครับ
สองร้อยซาวร้อยซาว
มาเศร้าอ่ะมาเศร้าสองอาชีพ
แม่โมลาแม่โมลา มาครับผมมาชม ช็อตเด็ดครับ จะขึ้นไหม
จับพวงมาไล่แม่ได้จับพวงมาไล่แม่
ไปแล้วไปแล้วบอกนัดขึ้นแล้วไป เดี๋ยวมาคอยชมครับ จะขึ้นไหม โอ้โห เออ ไป โอ้คันนี้ยังบอกไปอยู่ ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอโอ้ โอ้ โอ้ พอ
เนี่ยครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ ฮะ โก้ครับ เนี่ย
ไหน
มันจบลงมาดิ โก้ครับ
แม่มักจกคายางแตกแล้วครับเนี่ย แม่ โอ้ เกือบลงครับเมื่อกี้นี้ หนูครับ
แค่ว่าเรื่องน้อยๆขอรอแกแลเรื่องง่ายไร
ไป อืม ชุบนี่ฮะ ล่องรอยครับ ดึงบ่พร้อมกันปะไหนวะหัน
ดึงนะกูท่านได้ขับรถอยู่พ่อดึงละแม่
ผู้หนึ่งไอ้
อันรถคันหนึ่งนั่นเนี่ยออกโตอยู่กับผม
สิไปผู้หนึ่งไอ้เหยียบคันเร่งไอ้ผู้หนึ่งหดผ่อน ถ้ามันเข้าพร้อมกันผ่อน
มึงมึงเขามาจะของใส่เอารถแม่ผู้นึงใส่ขึ้นหน้ารถอยู่แม่
นี่ฮะไป เดี๋ยวไปดูหน้างานครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานครับ
ดึงรถนี่ดึงลงไปแล้วออกไปอยู่เลย
เดี๋ยวเราจะลากรถนะครับคันนี้นะครับไปตัดนะครับตัดตู้เอ้ยถังน้ำนะครับ ฮะสแลกจับไม่กี่ตัวนะครับนี่ฮะฝั่งละ สองข้างนะครับเอ้ยสามข้างนะครับนะฮะสแลกก็มีอยู่ สิบสองตัวครับ เดี๋ยวเราไปตัด นี่ฮะ มาเช็คน้ำดูดิ นี่ฮะเครื่องตัวนี้ครับเป็นเครื่องดีเซลครับหนึ่งสูบครับ เครื่องประเทศไหนไม่รู้ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง เพิ่งสตาร์ทเลยอย่าเพิ่งสตาร์ทเลย
น้ำไม่ต้องเอามา
มีอยู่ป่ะโอ้โหน้ำไม่ขาด เนี่ยเดี๋ยวมาลองเครื่องตัวนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองเครื่องตัวนี้ครับ เครื่องดีเซลครับใหม่ๆเลย ผมลองแล้วล่ะเครื่องมีแบตด้วย เอา มาเร่งให้นะนี่ไหม นี่ไหมมันต้องเร่งตรงนี้ไหม
อ๋อ
เบาลงไหม ช่างกันนี้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยว
อ๋อ
กดลงไหมกดลง กดลงเว้ย เครื่องดีๆเลย เสียงเหมือนเสียงรถไถเลย สุดยอดพระเจ้าจอดอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น มาเดี๋ยวมาลองเครื่องตัวนี้ไปพี่สตาร์ทดูพี่ นะ หก บี เอฟ ครับ ไม่มีใบคลุมตัวนี้
โอ้เปิดประตูไว้
เปิดบ่ได้ปะ เป็นยังไงจะเปิดบ่ได้เอาลงเอาลงเอาลงก็ได้ก็เอาเอาลง เอาลงแล้วมันจะเปิดได้ปะ หัวเลยโอ้โหนี่ฮะสภาพหัวสวยอยู่นะครับ ต้องได้กดลงครับ
โอ้
นี่มือแบบนี้ <laughs> ฮะสตาร์ท มีปอกแปกปะ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มลมนะครับ อย่าโอ้อย่างมันคือ คือเครื่องสิตกแทบพี่ มันค่าเกียร์มั้ง
อันนี้มันขัด
มันค่าเกียร์ค่าเกียร์ปลดเกียร์นะ ปลดเกียร์ปลดเกียร์นี่นี่นี่ปลดอยู่นี่ก็ได้นี่ตอกลง อ๋อตัวที่ตัวตารางตาราง
เปิดไปเลย
เข้าเกียร์เข้าเกียร์ ถอดเพลากลางออกนะครับตัวนี้ เอา เฮ้ยโอ้เกียร์ขั้นเกียร์ไม่ไหม้เลยว่ะ เดี๋ยวเขาเร่งดิขี่เขาเร่งดิ เหมือนกองตันฮะ เอาไม่ก่อนนะพี่ ชอบเบรก มีชอบเบรกบ่นี่ มันคือ คือเร่งบ่ขึ้น
แยกน้ำมันแยกน้ำมัน
ฮะ โอ้เสียงเครื่องคือนิ่มเลยเถอะวะตอนสตาร์ทไหม บุกโกกบุกกากเลยวะ เอ๊ะ ช่วงร่างหัวยาว ไม่เขาว่าดูดน้ำมันค่อยเบิดหรอบอกวะ
แยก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 
นี่บ่มีน้ำมัน
กูหน่อยมันอะไรดีๆนะมันเล็กๆนะ
เอามันเลิกแล้วได้นี่ถึงแล้วได้นี่
มันแห้งทั้งเลยบ่สองคัน ท่านไหน
บ่
กูมาดูเรา ผมว่าจะมาดูดแล้วผมเลยเปิดมันมันเลยแห้ง
มีสตาร์ทมั้งนะพี่ สายไฟใหม่ หมดติด โอ้น่าจะเครื่องดีอยู่ได้นี่ น้ำมันมันขาด
เวียบรถกดลง กดหัวลง ไม่ใช่นะ
น้ำมันมันขาดเหรอเอา
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ดันหัวลง เอาละมาใส่หมอแป๊บหมอแป๊บดีมาใส่
เดี๋ยวมันไม่ติด <laughs> เดี๋ยวค่อยลองผมว่าน่าจะเครื่องดีอยู่นะครับ
แม่นครับผมว่าผมว่า
ผมว่าอยู่ ผมว่าเครื่องดีอยู่นะ เพราะว่าเสียงสตาร์ทเนี่ยมัน ไพเราะหูเหลือเกิน นะฮะแต่น้ำมันขาดครับแยกไปเมื่อกี้นี่ น้ำมันหายหมด นะฮะ